สวัสดีครับ รอบดึกครับพี่น้องรอบดึก ห้าทุ่มอิสราเอลห้าทุ่มก็ครึ่งแล้วครับ ตีสี่บ้านเราล่ะตีสี่ไทยล่ะครับนี่ คอกงัวร้างครับคอกเราหลุด คันสิหนีเมือบ้านก็ย้านงัวออกคอกพี่น้อง นะครับกำลังเชื่อมกันไว้ เอารถมาเชื่อมครับ ก็รีดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับรีดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือรอเวลาให้กลับบ้านแต่ว่าคันก่อนสิกลับตรวจความเรียบร้อยพั้นไปเห็นคอกงัวเปิด งัว งัวมันขึ้นคร่อมเหล็กนะครับมันเลยหักไปเลย ประตู ก็เลยได้พากันเชื่อมไว้ครับ เพราะว่ากะต่อไปเขาสิมาตีสองหรือจะได้เฮ็ดใหม่ก็คือช่วงมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวมัน <laughs> เดี๋ยวงัวจะออกคอกครับงัวคอกนี้แฮ่งร้อยกว่าตัวหายากครับบ่แม่นหายากคันยามออกแล้วก็สิหลุดออกไปก็สิไปไล่กันยากอีกครับ รับผิดชอบหน้าที่ก่อนให้มันเสร็จก่อนครับ ค่อยว่ากัน พอดีมื้ออื่นหยุดอยู่ดอกครับพี่น้องก็เลยอยู่ได้ ครับ ช่างสุกำลังเชื่อมอยู่ครับนั่น เชื่อมข้างล่างมันล่ะ อยู่ข้างใต้มันน่ะ บ่ว่าอยู่เหล็กแผงนั่นแหม เหล็กตัวติดเสาอะนะ ข้างใต้เออ บ่ติดก็สิแป๊กแลกออกไปในมาขึ้นกันคร่อมกันอีก
โอ้เปลี่ยนใหม่รถเปลี่ยนนี่มันรวยอยู่หรอก
<laughs> เอาคักโลดติเขารวยอยู่ดอกติ <laughs> ค่ำค่ำดึกดึกครับห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่มครึ่งแล้วครับพี่น้อง เห็นหุ่งบ่ เล็งเอาคักเอ้า บ่แล้วห้ามกลับบ้าน <laughs> คอกงัวก็บ่ร้างตอนดึกพี่น้องเอ้ยครับมาค่ำค่ำ นี่แหละครับงานครับ บ่เป็นก็ต้องเฮ็ด บ่เก่งก็ต้องฝึกครับ นะครับ คันบ่ อาจจะเพิ่นอบรมมาแต่ไทยก็บอกว่าบ่อย่าไปเฮ็ดเด้องานพวกนี้ปีนหลังคางานเชื่อมหรืองานที่บ่แม่นงานเกษตรอย่าไปเฮ็ด คือบางเที่ยคันบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วครับอีหลีเดะครับมันมันมันก็ ใจเขาใจเรานำครับบางเทื่อก็เลย
เยี่ยมมากเยี่ยมตายแล้วผมเกิดมาเลยมา
อือฮึ
ห่วยไหม
โอ้ยมันไปทั้งผิดตัวเนาะ ใส่ประตูทั้งใดก็ได้เด้อ
ไปคาบฟังพุ่นก็ได้ตัว
ไปหาเบิดอยู่
เออ เออ
คุยกับคุยเลย
มามื้อเช้านี่หลุดปลกล็อกออกซะล่ะ มื้อเช้าให้อาละเขามาซ่อมใหม่ <laughs> ดึกแล้ว ครับพี่น้องเอาเอาพากันไปครับม่วนๆค่ำๆดึกๆนะครับ บ่เป็นก็เขาก็บ่ได้ว่าดอกว่าครับแต่ว่าอันที่เพิ่นจะกะเจ้าของอัน เข้างานพอดีครับคันสิกลับบ้านงัวหม้องนี้มันก็สิเปิดครับหม้องสำคัญ คอกมันก็สิเปิดออก เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างพี่น้องย่างไปเบิ่งครับ นี่ครับเป็นประตูตรงนี้ครับ เป็นประตูสิเปิดก็สิอั่นบ่ได้ครับนี่สิหนีกลับบ้านก็บ่ได้ งัวก็สิออกคอกเลยเชื่อมพากันเฮ็ดนี่ไว้ก่อนครับ เอาครับแสงก็หลายพี่น้องแสบตาบ่ให้เชื่อมกันในโทรศัพท์ก็เลยในกล้องก็เลยครับ ประมาณนี้แหละครับงานพี่น้องเอ้ยครับ น้องใหม่สิมาก็เบิ่งไว้ครับศึกษาไว้ดีๆครับเบิ่งไว้เป็นแนวทางแหละครับ ไปเจอกันใหม่เด้อพี่น้องไปแล้วสวัสดีครับ
เชื่อมก็ว่าถือเล็กเนาะ
หาเชื่อมบ่ถึกเหล็กติ
เจ้าเบิ่งเนี่ย
<laughs> เร่งดีๆเร่งดีๆ <laughs> เสียชื่อช่างบ่ได้เด้ เออ เดี๋ยวจะพึ่งยาวเที่ยเดียวแล้วก็เบิ่งก่อนได้ไหมเนาะเออออกมาก็จั่งเบิ่งก่อนตั่ว เอาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ